สวัสดีค่ะ JS100 Talk วันนี้นะคะ เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของ สุขภาพสุขภาวะกันนะคะ อย่างที่ได้เห็นในไตเติ้ลไปแล้ว เราจะพูดคุยกับท่านประธานมูลนิธิสื่อเพื่อสุขภาวะหรือว่ามสสค่ะ คุณอภิวัฒน์ เกตุทัตค่ะ อยู่กับเราวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณชมพู่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
คงต้องเรียนถามค่ะ คงต้องเรียนถามที่มาที่ไปเลยว่า มูลนิธิสื่อเพื่อสุขภาวะเนี่ยจริงๆแล้วก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรยังไงคะ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางรายการจสร้อยทอล์กก่อนนะครับว่าสนใจในงานกิจกรรมของมูลนิธินะครับ
ค่ะ ค่ะ
มูลนิธิสื่อเพื่อสุขภาวะหรือชื่อย่อก็คือมสสเนี่ยนะครับเรามีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อศึกษาปัญหาและสถานการณ์ของบุคลากรด้านสื่อสารมวลชนนะครับแล้วก็องค์กรสื่อสารมวลชนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เพื่อพัฒนา ศักยภาพของบุคลากรด้านสื่อสารมวลชนและองค์กรด้านสื่อสารมวลชนเนี่ยให้มีความเข้มแข็งนะครับการที่3ก็คือเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านสื่อสารมวลชนและองค์กรสื่อสารมวลชนเนี่ยให้เป็นต้นแบบในการทำงานด้านสุขภาวะนะครับ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็อยากจะส่งเสริมให้ประชาชนได้ตระหนักแล้วก็เท่าทันกับสื่อด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นก็เป็นการดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่อาจจะเป็นเรื่องทั่วไปตามกฎหมายนะครับก็ร่วมมือกับองค์กรการกุศลเพื่อสาธารณประโยชน์อะไรต่างๆเหล่านั้น
อืม ค่ะ
ครับหลักๆเป็นอย่างนั้นซึ่งกลุ่มเป้าหมายเราก็คือ
บรรดาสื่อมวลชนทั้งหลาย <chuckles>
สื่อมวลชนนั่นเอง ใช่ครับครับ
ค่ะ
ผมว่าไปเรื่อยๆเลยนะครับก็คืออย่างนี้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> เราเนี่ยเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2561 ประมาณกลางปีเนี่ยเพื่อนฝูงซึ่งเคยทำงาน
อืม
ในแวดวงงานพัฒนาเอกชนนะครับทำงานสื่อมวลชนเราก็ได้มีโอกาสเจอกันแล้วก็ปกติเวลาเจอก็ชอบคุยเรื่องบ้านเมืองเรื่องสังคม
ค่ะ อื
อะไรต่างๆกัน
มๆ ค่ะค่ะ
แล้วเราก็เกิดความสนใจร่วมกันขึ้นมาว่าอยากจะทำงานในเชิงรณรงค์เรื่องสุขภาวะขึ้นมา
อืม
โดยคิดว่าเราน่าจะตั้งมูลนิธิกันขึ้นมาไหมนะครับ
ค่ะ
ก็ในที่สุดเราก็ตั้งมูลนิธิกันขึ้นมา
อืม
จดทะเบียนเมื่อวันที่
คือ
29 มีนาคมนะครับ พ.ศ.
ค่ะ
2562 ครับ
อ๋อก็เริ่มมา4ปีแล้วนะคะ
โดยที่ เรา ครับใช่ครับใช่ครับเป็นช่วงก่อนโควิด เล็กน้อยนะครับประมาณปีหนึ่ง
อืม ค่ะค่ะ
นะก็เรียกว่ามาเตรียมพร้อมรับมือกับโควิดเลยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็คิดว่าเอ๊ะเราใช้งบประมาณจากไหนก็ทราบว่าจริงๆแล้วทางสสสหรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนั้นเนี่ยเขามีเป็นกองทุนใช่ไหมครับเขาพร้อมที่จะให้การสนับสนุนองค์กรหรือกลุ่มบุคคลที่
ค่ะ ค่ะ อื ม
สนใจ ในประเด็นสุขภาวะ
ค่ะ
ทำยังไงให้สังคมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในหลายๆมิติด้วยกันมันมีประเด็นของมิติทางกายทางจิต
ค่ะ อืม ค่ะ
สังคมและปัญญานะครับ
อืม
จริงๆแล้วมันมีสี่ด้านตาม
ค่ะ
แนวคิดเรื่องสุขภาวะ ของเราเนี่ยก็อยากจะทำตามนั้นแต่ก็สโคปช่วงแรกเราก็เน้นด้านสุขภาพก่อนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ ค่อยจะขยับขยายต่อไปในให้ครบทั้ง4มิติต่อไป ทีนี้
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็เขียนโครงการขึ้นมาแล้วก็ขอทุนสนับสนุนได้รับการผ่าน ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเราใช้ชื่อโครงการที่ผ่านมานั้นว่าโครงการ สานพลังสื่อมวลชนไทย
อืมสานพลัง
ลดปัจจัยเสี่ยงสร้างวิถีสุขภาวะ
อืมค่ะค่ะ
นะครับ ซึ่งก็เพิ่งเสร็จสิ้นโครงการไปเมื่อ กลางเดือนธันวาคมปีที่แล้วและตอนนี้เราเข้าสู่โครงการระยะใหม่
อ๋อค่ะ
ที่ใช้ชื่อโครงการใหม่นะครับว่าโครงการ
ค่ะ
เสริมพลังสื่อมวลชนไทย
อืม
สร้างเครือข่ายร่วมขับเคลื่อนสังคมสุขภาวะครับ
อืม แล้วบทบาทที่ผ่านมาที่กิจกรรมมีอะไรยังไงบ้างคะ
ทีนี้กิจกรรมถามว่า บทบาทที่ผ่านมาก็คืออย่างนี้ฮะ กิจกรรมหลักอันหนึ่งก็คือว่าเราจัดการประชุมโฟกัสกลุ่ม
ค่ะ
จะร่วมกับ องค์กรภาคีเครือข่ายที่ทำงานสุขภาวะด้วยกันเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ผมเรียนอย่างนี้ก่อนว่าคือแนวคิดของทางสสสเนี่ยเขาจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าไตรพลังนะครับคือพลังสาม
อืม
ด้านด้วยกันก็เรียกว่า
ค่ะ
ด้านไหนบ้างพลัง ปัญญาหรือความรู้นั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พลังสังคม และก็พลังนโยบายสามส่วนนี้จริงๆแล้วเป็นแนวคิดท่านอาจารย์หมอประเวศวสีนะครับแล้วก็ทางสสก็ใช้แนวคิดนี้ในการทำยังไงเราจะขับเคลื่อนสังคมไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการเพราะฉะนั้น
ค่ะ อื ม ค่ะ ขับเคลื่อนอืม ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับจะขยื่นภูเขา <laughs> ในที่ท่านระวังอย่างนั้นจะขึ้นภูเขาทั้งลูกมันหนักมันเหนื่อยมันพลังเดียวไม่พอต้องพลังสามองค์ประกอบแบบ
อืม ใช่ ค่ะ สามประสานนี้อืม
ที่ว่านั้นมันถึงจะ ใช่ครับทำงานสอบสารการเกื้อหนุนกันถึงจะได้ผลมากนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาทำงานเราก็จะคำนึงถึงเรื่องนี้โดยตลอด
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
กิจกรรมอันหนึ่งก็คือการจัดประชุมโฟกัสกลุ่มนะครับ
ค่ะ
โดยเชิญสื่อมวลชน นะฮะส่งตัวแทนมาเราจะมีประเด็นสุขภาวะตามสถานการณ์แต่ละช่วงเวลาที่น่าสนใจเช่น
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะเป็นประเด็นอุบัติเหตุ
อืม
ช่วงปีใหม่ที่
ค่ะ
จะเกิดบ่อยใช่ไหมครับช่วงสงกรานต์อะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ อืม
เป็นต้นนะครับเราก็เชิญภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับในงานเชิงวิชาการก็ดีการขับเคลื่อนประเด็นเรื่องอุบัติเหตุหรือเรื่องของเหล้าสุราที่มีผลเกี่ยวเนื่องกัน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เชิญสื่อมวลชนมาร่วมรับฟังมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็เสนอแนะข้อคิดเห็นที่จะเป็นประโยชน์
ค่ะ อืม
ตรงนี้เป็นการเสริมความรู้พลังความรู้เป็นพลังปัญญาให้สื่อมวลชน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเขาก็จะมีบทบาทช่วยสื่อสารสิ่งเหล่านี้ สู่สังคมได้ด้วย
ถ่ายทอดต่ออีกทีหนึ่งอืม
ขณะเดียวกันนะครับ ใช่ครับขณะเดียวกันตัวเขาเองเนี่ยก็ได้ความรู้ตระหนักแล้วก็อาจจะเรียกว่าเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองด้วยกับสื่อมวลชน
ค่ะ อืม
จะได้ไม่ประสบกับปัญหาตรงนั้น
ค่ะค่ะ
ต้องจากดูแลตัวเองดูแลครอบครัวชุมชนรอบข้างและสังคมก็ดูแลได้ด้วยด้วยการทำงานตามบทบาทที่เขามีอยู่
อืม
เขาไม่ใช่สื่อสาร
ค่ะ
ข่าวสารทั่วๆไปแต่เขาจะสามารถช่วยขับเคลื่อนรณรงค์ในระยะยาวได้อย่างมากนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นผลงานที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องของการ เรียกว่าสาร ทั้ง3รูปแบบนี้นะคะ
ครับ
สู่สื่อมวลชนนะคะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
แล้วก็นี่ขอถามอีกนิดหนึ่งว่าตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยซึ่งมี
ครับ
เรียกว่า องค์กรหรือคนที่เป็น บุคคลธรรมดาเนี่ยสามารถลุกขึ้นมาเป็นสื่อได้ในสังคม Social ของเราตรงนี้เนี่ยเราจะได้โฟกัสลงไปด้วยไหมคะในอนาคต
ใช่ครับเรามีแนวคิดเรื่องนี้อยู่นะครับว่า
อืม
สื่อเหล่านั้นเป็นเรียกว่าทุกคนเดี๋ยวนี้เป็นสื่อได้
ค่ะ
ทำโซเชียลกันเยอะแยะนะทำคอนเทนต์ต่างๆทำละครสั้นเป็นคลิปใน Facebook เห็นเยอะแยะใช่ไหมครับมีบางเรื่องก็บางกลุ่มก็น่าสนใจดีนะครับบางเรื่องก็แล้วแต่สเปเหระมีหมด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เหล่านี้เราสนใจครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
จะสามารถเข้าถึงกลุ่มคนที่สนใจติดตามสื่อนี้อยู่
ได้หลากหลายกลุ่มอืม
จำนวนไม่น้อยหลากหลายครับใช่ครับ
อืม
แต่จริงๆตอนนี้เราเริ่มจากสื่อมวลชนก่อน
ค่ะ
ที่ เรารู้จักกันหนังสือพิมพ์โทรทัศน์วิทยุ
เป็นหลักก่อนใช่ไหมคะอืม
แล้วก็เริ่มสื่อออนไลน์ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สื่อเหล่านั้นก็เป็นเป้าหมายที่เราอยากจะทำด้วยรวมทั้งสื่อเช่นสื่อบันเทิงกองถ่ายละครภาพยนตร์
อืม ค่ะ
ดารานักร้องเหล่านี้เขาก็สามารถไปเป็นสื่อ
อืม
เรื่องพวกนี้ได้เหมือนกันเราก็อยากจะขยายไปครับ
ค่ะ อืมก็เป็นเรื่องของอนาคตทีนี้ล่าสุดเนี่ยค่ะน่าจะเป็นแนวที่เกี่ยวข้องกับนโยบายใช่ไหมคะเห็นมีการจัดงานเพื่อพบปะสื่อมวลชนสื่อมวลชนพบพรรคการเมืองใช่ไหมคะที่จะทำให้
ใช่ครับ
ทราบถึงนโยบายของเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพของคนไทยในแต่ละพรรคอันนี้จัดมาเมื่อช่วงปลายเดือนเมษาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ คือวันนั้นเนี่ยเรา เชิญคือช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งใช่ไหมครับเราก็สนใจที่อยากจะเชิญตัวแทนพรรคการเมือง
ค่ะ อืม
มาแถลงนโยบาย ในการเสริมสร้างสุขภาพ
ค่ะ
ของคนไทยเราว่ามีนโยบายอย่างไรกันบ้างนะครับก็ปรากฏว่าเราได้รับเกียรติ มาร่วมจำนวน6พรรคด้วยกันนะครับ
มี6 พรรคนะคะ
มีพรรค รวมไทยสร้างชาตินะครับ
ค่ะ
พรรค
พรรคเพื่อไทยพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคประชาธิปัตย์พลังประชารัฐแล้วก็พรรคก้าวไกลดิฉันอ่านให้ฟังเลย
พลังประชารัฐนะครับ เพื่อไทย ใช่ครับ ก้าวไกลด้วยใช่ครับขอบคุณครับครับครับเสียดายพรรคภูมิใจไทยไม่ได้มานะครับ
ทั้ง 6พรรค ค่ะ อื
โอเคไม่เป็นไรครับ
มซึ่งค่ะ
ก็ เป็น6พรรคครับ
เรียกว่าเป็นพรรคหลักๆทั้งนั้นเลยนะคะที่มา
ก็ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็ ผมจะลองเล่า ประเด็นที่น่าสนใจวันนั้นที่เราพอจะสรุปกันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มจากพรรคเพื่อไทยก่อนนะครับคุณหมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลีนะครับซึ่งเป็นตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยก็มานำเสนอ
ค่ะ
นโยบายด้าน สร้างเสริมสุขภาพอย่างนี้ครับก็คือว่าเดิมทีเนี่ยพรรคเพื่อไทย
ซึ่งท่านก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาเดิมด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ท่านบอกว่าคือเดิมทีพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคมาตั้งแต่ 20 กว่าปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็บอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลอีกนะฮะก็จะมีการดำเนินการต่อเนี่ยทันทีนะครับก็จะมีการปฏิรูปงบประมาณทั้งระบบนะครับควบคู่ไปกับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยในการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็บอกว่าจะโอน
ค่ะ อืม ค่ะ
มอบหมายภารกิจในการเป็นหน่วยงานรับประกัน หลักสุขภาพของประชาชนเนี่ยให้ทางสปสช.มาดำเนินการแทนโรงพยาบาลสปสช.ก็คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
อืม
นะครับก็จะให้หน่วยงานนี้เป็นผู้ดูแลแล้วก็จะเพิ่มงบประมาณให้ด้วยจำนวนประมาณ
ค่ะ อืม
1.6 แสนล้านถึง 1.7 แสนล้านบาทต่อปีนะครับก็หวังว่าจะทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ ค่ะอืม
ยังบอกอีกครับว่าทำให้ประชาชนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ใดนะฮะก็จะได้รับบริการที่สะดวกทั่วถึงนะครับสามารถจะเลือกแพทย์หรือ
ค่ะ อืม ค่ะ
โรงพยาบาลได้ตามที่ต้องการในคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่าใกล้บ้านใกล้ใจคือเลือกโรงพยาบาลใกล้บ้านได้หรืออาจจะไกลแต่ว่าถูกใจอยากจะใช้โรงพยาบาลนั้นก็ไปได้ที่มันก็ตามมาด้วยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ อืม
จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจัดเก็บข้อมูลประวัติของการรักษาพยาบาลของคนไข้นั้นไว้ในระบบที่เรียกว่าระบบคลาวด์นะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้สามารถเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างกันได้
ค่ะ อืม
รักษาที่โรงพยาบาลนี้ อีกโอกาสหนึ่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งหมออีกคนหนึ่งก็
อืม ค่ะ อืม
สามารถดึงข้อมูลตรงนี้มาดูได้ครับอันนี้เป็นแนวคิดที่ก็น่าสนใจดีนะครับ
ค่ะ เป็นนโยบาย ของทางพรรคเพื่อไทยอา ค่ะ
ใช่ครับ รวมทั้งอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือการนัดหมายคุณหมอจะไม่ต้องต่อคิวยาวเหมือนในอดีตนะครับแม้กระทั่งการเจาะตรวจเลือดก็ต้องรอแต่เช้าใช่ไหมครับ
อืม
การรับยาก็สามารถรับ ใบสั่งยานะครับจากคุณหมอแล้วก็ไป รับยาได้ที่ร้านยาใกล้บ้านนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ อยู่ภายใต้การดูแลของเภสัชกรด้วยอันนี้ก็เป็นแนวคิดของทางนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีแนวคิดอีกอย่างก็คือว่าอยากจะฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่างๆให้กับคนไทยโดยเฉพาะนะเพื่อป้องกันโรคที่สำคัญก็คือโรคมะเร็งปากมดลูกให้กับเด็กอายุประมาณอายุ
ค่ะ อืม อืม
9-11 ปี
9-11 ปีอืม
แล้วก็มะเร็งตับผู้ชาย
ค่ะ อานี่ก็เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย
ครับก็ เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยครับ
ค่ะ
ลองดูอีกพรรคหนึ่งนะครับพรรคต่อไปคือรวมไทยสร้างชาตินะครับคุณหมอเหรียญทองแน่นหนาครับเป็นตัวแทนมาในวันนั้นนะครับก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับได้ดำเนินการนโยบายให้กับประชาชนมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะดำเนินการต่อไปนะครับทันทีที่ได้กลับมาเป็นรัฐบาลถ้าได้เป็นอีกนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยได้สนับสนุนแนวทางในการดำเนินงานของทางสสเนี่ยมาโดยตลอดนะครับแล้วจากนี้เนี่ยพรรคก็จะขับเคลื่อนนโยบายด้านสุขภาพภายใต้กรอบแนวคิดที่เรียกว่าจะยึดประชาชนเป็นจุดศูนย์กลางควบคู่กับการสร้างเครือข่ายชุมชนเข้มแข็ง
อืม
นะครับเพื่อให้ไทยมีสุขภาพที่ดีขึ้นทางแวดล้อมทางสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับโดย
ค่ะ
คุณหมอเหรียญทองก็บอกว่าสื่อมวลชนเนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญนะครับ
อืม
ต่อการเผยแพร่ข้อมูลองค์ความรู้ทางการแพทย์การดูแลการสาธารณสุขต่างๆให้กับประชาชนได้เป็นอย่างดี เห็นไหมประเด็นสื่อมวลชนเลยนะครับครับ
ค่ะ ใช่
แล้วก็บอกต่อไปพรรคเนี่ยจะสร้างสถานพยาบาลนำร่องที่จะให้บริการ ทางการแพทย์สาธารณสุขอย่างครบวงจรมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
โดยจะเริ่มจากเมืองใหญ่ก่อนคือกรุงเทพมหานครขยายไปให้ครบ50
ค่ะ
เขตแล้วก็ ไปยังหัวเมืองต่างจังหวัดแล้วก็ไปให้ทั่วประเทศต่อไปนะครับ
ค่ะอันนี้ที่คุณหมอใช้คำว่าโรงพยาบาลวิสาหกิจใช่ไหมคะที่วันนั้น ได้ยินคุณหมอพูดอืม
ใช่ครับใช่ใช่ ครับครับ
ค่ะ
ก็ พรรคต่อไปครับคือพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณหมอเทียนชัยสุวรรณเพ็ญนะครับก็เป็นตัวแทนมา
ค่ะ
คุณหมอบอกอย่างนี้ครับว่าทางพรรคประชาธิปัตย์ไม่เน้นการสร้างนโยบายสาธารณสุขอย่างเป็นทางการนะครับบอกว่ามันจะมีรายละเอียดมากเกินไปเพราะว่ามีประสบการณ์นะครับว่าพูดแล้วไม่ทำหรือว่าทำไม่ได้ก็จะกลายเป็น
อืม ค่ะ ทำไม่ได้ <chuckles>
ความเสียหายได้ใช่ครับ
ค่ะ
บอกว่ามีปัจจัยแทรกซ้อนเยอะผมไม่กำหนดแล้วกันแต่ว่าจะเน้นอย่างนี้ครับจะทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะฮะโดยเฉพาะการป้องกันความเสี่ยงตั้งแต่ต้นทางนะครับเช่นการตรวจสอบฮอร์โมนของ
อืม ค่ะ อืม
คุณแม่ตั้งครรภ์นะครับเพื่อป้องกันปัญหาความพิการ
แม่ตั้งครรภ์อืม
ในเด็กแรกเกิดอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การตรวจสอบประวัติคนที่มีความเสี่ยงเรื่องโรคมะเร็ง หรือกลุ่มครอบครัวที่เคยป่วยมาก่อน
อืม ค่ะ
เป็นแนวป้องกันนะครับ
เรียกว่าเน้นป้องกันนะคะอืม
ใช่ใช่ครับแล้วก็นโยบายด้านสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพอย่างเช่นฝุ่นอย่างเงี้ยนะผม
ค่ะ อืม
ก็กำลังประสบกันใช่ไหมฮะต่อไปมีการพูดกันไหมว่ามันนำไปสู่มะเร็งปอดได้ไหมฝุ่น
ค่ะ อืม
ก็เริ่มมีการพูดกันใช่ไหมครับอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็เน้นในเชิงป้องกัน แล้วบอกว่าที่ผ่านมารัฐบาลนี่ก็ได้เคยจัด
อืม
เก็บภาษีความหวานมาบ้างแล้วก็คือ
อืม
ความหวานอาหารขนม
ค่ะ
หวานมันเค็มเนี่ยมันมีผลกับสุขภาพทั้งนั้นตรงเนี้ย
ค่ะ
อาจจะมีมาตรการเรื่องภาษี
อืม
ในการเก็บถ้าจะมีใส่น้ำตาลความหวานมากขึ้นจะต้อง จ่ายภาษีเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
เสียภาษีมากขึ้นอืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ลองมาดูอีกพรรคหนึ่งครับพลังประชารัฐนะครับวันนั้นเนี่ยเรือเอกดรนายแพทย์พิชันศักดิ์บุญยมาศครับเป็นผู้มาเป็นตัวแทนนะครับจะบอกนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
พรรคเป็นแกนนำรัฐบาลมาตลอด4ปีนะครับพร้อมดำเนินนโยบายที่เรียกว่าคนไทยแข็งแกร่ง
อืม
ประเทศไทยแข็งแรงนะครับก้าวสู่มหาอำนาจด้านสุขภาพด้วยการแพทย์ทั่วถึงและเท่าเทียม
ค่ะ
ชื่อยาวหน่อยนะครับ <laughs> ก็บอกว่าจะมีการปฏิรูปโครงสร้างการบริหารจัดการด้วยนะครับแล้วก็นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการดำเนินงานนะครับโดยเฉพาะระบบ
อือฮึ ค่ะ อืม
Telemedical Health นะครับมาใช้ในการตรวจรักษาผู้ป่วยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นของทาง
พรรคพลังประชารัฐ
ประชาธิปัตย์นะครับ
พรรคพลังประชารัฐ
ก็พลังประชารัฐ ครับ
ค่ะค่ะ
พรรคชาติไทยพัฒนาก็เป็นคุณนิกรจำนงนะครับเป็นท่านเดียวที่ไม่ได้เป็นคุณหมอแต่ว่าท่านบอกว่าท่านเคย
ค่ะ ค่ะ นอกนั้นส่งคุณหมอมาหมดเลย <chuckles>
<laughs> ใช่ครับของท่านเป็นคนเคยกำหนดนโยบายของพรรค
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นท่านไม่ได้เป็นปัญหานะครับท่านบอกงี้ครับว่าสมัยที่ท่านเองเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เคยมีนโยบายอันหนึ่งก็คือเรียกว่าประมูลเลขทะเบียนรถสวยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอา
เอาเงินนั้นมา
เงินที่ได้ประมูลมาเนี่ยมาตั้งได้มาตั้งเป็นกองทุนครับ
อืม ค่ะ
ตามแนวคิดของทางสสสเอาไว้ใช้ในการรักษาผู้ป่วยและ
ค่ะ
รณรงค์เรื่องป้องกันอุบัติเหตุทางถนนนะครับจะบอกว่าถ้าตัวเองได้เข้ามาเป็นรัฐบาล ชาติ พรรคชาติไทยพัฒนาเข้ามาเนี่ยก็จะใช้ นโยบายแบบนี้นะครับ
อืม
เพื่อให้มีเงินมาใช้ในการรณรงค์เรื่องพวกนี้
ค่ะ
แล้วบอกว่าในอดีตเนี่ยพรรคก็เคยร่วมงานกับทางสสสเนี่ยมาโดยตลอดนะครับเช่นโครงการรณรงค์หลายคนจะติดปากครับให้เหล้าเท่ากับแช่งใช่ไหมครับก็ท่านบอกเนี่ยประสบความสำเร็จมากพอสมควรนะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ก็ พร้อมครับจะทำงาน ร่วมกันกับทางสสเนี่ยต่อไปนะครับ
อืม
แนวคิดอีกงานหนึ่งก็คืออันนี้เน้นเรื่องป้องกันสุขภาพมากกว่าการรักษา
เหมือนกันใช่ไหมคะป้องกันเหมือนกันอืม
เหมือนบางพรรคใช่ไหมฮะ
เหมือนพรรคประชาธิปัตย์
พวกมองว่าเป็นการใช้งบประมาณที่ต่ำนะฮะ
ค่ะ อืม
มันน่าจะดีกว่าแล้วก็จะมีนโยบายว่าสุขภาพดีมีเงินคืน
เอออันนี้น่าสนใจ
เพื่อให้กระตุ้นให้คนไทยหันมาสนใจ
ค่ะ
<laughs> ก็ จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามนะว่ามีเงินคืนยังไง
อืม ค่ะใช่ๆ
อาจจะถูกใจ ในภาวะเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมถ้าดูแลสุขภาพดี
ค่ะ
ได้เงินมาดูแลตัวเองในเรื่องต่างๆต่อไปก็ลองดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
พรรคก้าวไกลครับพรรคสุดท้ายนะครับ
พรรคสุดท้าย ค่ะ
ครับคุณหมอวายโยอัศวรุ่งเรืองครับ
อืม
ท่านมองเรื่องนี้ครับท่านมองประเด็นปัญหาอยู่สองเรื่องด้วยกันคือเรื่องแรกก็คือปัญหาเรื่องงบประมาณด้านสาธารณสุขนั้นยังน้อยเกินไปก็คิดว่าถ้ามีงบสนับสนุนมากขึ้นกว่านี้มันก็จะช่วยอะไรได้อีกเยอะ
อืม ค่ะ
กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือปัญหาด้านบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องทำงานหนักเกินไปนะครับทั้งคุณหมอพยาบาลนะครับ ส่งผลกระทบต่อปัญหาสุขภาพและจิตใจของ บุคลากรทางการแพทย์และก็มันจะกระทบกับการปฏิบัติงานต่อผู้ป่วยคนไข้ได้
อืมค่ะ
ก็มองว่ามีแนวคิดว่าจะลดชั่วโมงทำงานลงนะครับจากเดิมเนี่ย87
ค่ะ
ชั่วโมงต่อสัปดาห์ให้เหลือสัก60 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
อืม
นะครับแล้วก็ลดสัดส่วนในการดูแลผู้ป่วย
ค่ะ
ของแพทย์ในโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยจาก
ค่ะ
ที่มีอยู่ประมาณ1 ต่อ 200นะครับให้น้อยลงนะครับ
อืม ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเอกชนเนี่ยเขา มีประมาณ1 ต่อ 20 ถึง 40 คน
หรือหนึ่งอืมค่ะ
นะฮะที่หมอบอกนะผมว่าของรัฐเนี่ยเยอะเยอะเกินไปคุณหมอเหนื่อย
1 200
พยาบาลเหนื่อย <laughs> มันก็จะส่งผลกับการบริการได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
บางที
อืม
คนไข้อาจจะไม่เข้าใจคุณหมอไม่ยิ้มเลยคุณหมออาจจะเหนื่อยหรือเปล่า
เพราะว่าทำงานหนักเกินกำลังใช่ไหมคะอืมอันนี้ก็เป็นแนวคิดของทางก้าวไกลค่ะ
นะฮะ นะ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ครับก็จะบอกว่าทั้งนี้ก็เป็นการป้องกันปัญหาการย้ายของแพทย์ของบารัฐด้วยนะครับที่จะไปอยู่เอกชนกันหมดเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
และแนวคิดเกี่ยวกับเรื่อง
นอกจากนี้ก็จะเน้น
นโยบายของบุหรี่ไฟฟ้านี่ได้มีการสอบถามด้วยใช่ไหมคะทั้งเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็เรื่องของกัญชา สรุปว่ายังไงบ้างคะทั้ง6พรรคที่มาเนี่ยค่ะ
ครับ โดยรวมก็คือว่าไม่เห็นด้วยกับบุหรี่ไฟฟ้าคือจะเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายไม่ได้นะครับอันนี้เห็นพ้องกันอย่างนั้นส่วนเรื่องกัญชาเสรีก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าทางถ้าเป็นกัญชาทางการแพทย์โอเคสนับสนุนนะครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นเสียงออกมาในทิศทางเดียวกันครับ
อืม มติร่วมกันใช่ไหมคะทิศทางเดียวกันทุกพรรคเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับใช่ ใช่
อันนี้อยากจะให้ทางท่านประธานมูลนิธิเนี่ยในฐานะเป็นประธานมูลนิธิสื่อเพื่อสุขภาวะฟังจากแนวคิดนโยบายของทั้ง6พรรคที่มาเป็น
ใช่ครับ
ตัวแทนในวันนั้นแล้วเนี่ย เราสามารถสรุปข้อมูลอะไรยังไงได้บ้างเราสามารถ คิดว่าอันไหนมันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นี่อาจจะยังไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ถึงมากนักแต่ว่า ในส่วนตัวเนี่ยค่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างกับนโยบายพรรคทั้งหมด
ผมว่าอันนึงมันมีภาพรวมอยู่อันหนึ่งคือเน้นการป้องกันอันนี้ผมว่าน่าสนใจ
อืม
จะป้องกัน ดีกว่ารักษาใช่ไหมฮะถ้าป้องกันได้
ค่ะค่ะ
มันก็ลดงบประมาณลดปริมาณงานของคุณหมอพยาบาลด้วยและ
อืม อืม
แล้วตัวเองเนี่ยก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี
แนวทางในการป้องกัน
ใช่ครับใช่ครับมันจะช่วย
ค่ะ
save งบประมาณทั้งตัวเองด้วยบางคนต้องก็มีงบประมาณในการเดินทางไปหาคุณหมอด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันเนี้ยผมว่าเป็นเรื่องน่าสนใจมันจะป้องกันได้ก็คือต้องเสริมให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาวะสุขภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม ค่ะ
บุหรี่เรื่องเหล้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
การออกกำลังกาย
อืม
อาหารการกิน
ค่ะ
เหล่านี้เป็นต้นว่าถ้าเราดูแลดีตระหนักมากขึ้นเนี่ยมันก็จะลดโอกาสที่จะเป็นโรค ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
โรคที่เขาพูดถึงก็คือ NCD ใช่ไหมครับก็คือโรคที่ไม่ได้ติดต่อแต่เป็นโรคเกิดจากพฤติกรรมของคนเราเองเช่นการกินการไม่ออกกำลังกาย
อืม ค่ะ ซึ่งมันน่าจะแก้ไขได้ ป้องกันได้ก่อนที่จะเกิด
ใช่
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่พูดตรงกันอยู่อีกเรื่องหนึ่งโดยส่วนใหญ่ก็คือจะนำเทคโนโลยีมาใช้ มันก็คงเป็นกระแสอยู่แล้วครับในเทคโนโลยีตอนนี้มันไปตอบแก้ปัญหาอะไรหลายอย่างได้ดีในหลายเรื่องเหมือนกันแต่ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ ก็คิดว่า
เชื่อว่าใน
นโยบายแต่ละพรรคที่เสนอมา
ค่ะในข้อสรุปของคุณอภิวัฒน์เนี่ย
ครับ ครับ
พรรคการเมืองที่ไม่ได้ไปร่วมเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ เอาไป ใช้ได้เลยนะ
ใช่
พูดถึงนะคะสำหรับ
ใช่ใช่ครับ
พรรคการเมืองอื่น ๆ ที่ยังไม่ได้มาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือผมถ้ามองแบบในฐานะประชาชนทั่วไปนะครับนโยบายแต่ละพรรคเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ละพรรคก็มีจุดน่าสนใจนะฮะบางอย่างก็มีเป็นจุดร่วมจุดต่างบ้าง
ค่ะ อืม
แต่ละพรรคไม่จำเป็นต้องถ้าเข้าไปเป็นรัฐบาลจะทำแต่นโยบายที่ตัวเองคิดเท่านั้นนโยบายพรรคอื่นผมว่าก็ถ้าเป็นประโยชน์และทำได้ใช่ครับ
สามารถหยิบเอาไปได้เลย <chuckles> ใช่
ก็น่าจะทำให้เกิดประโยชน์แล้วผมว่ามันก็จะได้เรียกว่าคะแนนนิยมต่อไปเหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ครับ
ก็เรียกว่าเป็นประโยชน์ในการที่จะ หยิบเอา
เป็นประโยชน์
สิ่งที่เราได้พูดคุยกันเป็น focus group ในวันนั้นเนี่ย สามารถเอาไปใช้ได้เลย
ใช่
สามารถเอาไปปรับใช้ เพราะว่านั่นก็คือเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพของประชาชนในที่สุดนั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ทำให้
ครับ
สังคมเรามีคนที่มีคุณภาพด้วยจากการที่มีสุขภาพดี ใช่ไหมคะ คราวนี้โครงการอื่น ๆ ที่กำลังจะทำ หรือว่าโครงการในอนาคตเนี่ยทางด้านของ มูลนิธิสื่อเพื่อสุขภาวะ หรือว่า มสส. เนี่ย มีแนวที่จะทำอะไรยังไงต่อไปไหมคะ?
ครับก็คือเราอยาก จะค้นหาคือก่อนจะค้นหาคืออย่างนี้ เดี๋ยวผมพูดอย่างนี้ครับคือ เรามีการสำรวจปัญหาสุขภาวะของสื่อมวลชน
อืม ค่ะ อ๋อ
ตลอดนะครับเราพยายามจะทำอย่างช่วง2
ค่ะ
ปีครึ่งจากนี้เนี่ยเราก็จะทำ
ค่ะ
สัก2 ครั้งสำรวจว่าสื่อมวลชนมีปัญหาอะไรด้านสุขภาวะบ้าง
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็
ๆ
มาหาทางร่วมกันแก้ไขนะครับให้ดีขึ้นแล้วเมื่อเขามีสุขภาพที่ดีขึ้นสุขภาวะที่ดีขึ้นก็เขาตระหนักมากขึ้นสนใจก็มาเป็นแกนนำช่วยกันรณรงค์เรื่องนี้ต่อไปยังสื่อมวลชนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือตัวบุคคลก็ตามนะครับอันนี้เราหวังว่าจะเกิด
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ความตระหนักแล้วก็มาร่วมเคลื่อนกับเคลื่อนงาน สุขภาวะ ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะทางคุณอภิวัฒน์เกตุทัตนะคะที่วันนี้ได้มาเล่าเรื่องราวของ บทบาทของมูลนิธิสื่อเพื่อสุขภาวะแล้วก็รวมทั้งได้มีการ พูดคุยกับพรรคการเมืองที่กำลังจะเป็นอนาคตของประเทศเราด้วยนะคะว่าจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องของสุขภาวะของคนไทยอย่างไรและสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องต่างๆของมูลนิธินี่เราจะติดตามได้ที่ไหนยังไงคะ
ครับก็สามารถติดตามข่าวกิจกรรมของมูลนิธิได้นะครับทางเพจใน Facebook นะครับใช้ชื่อว่ามูลนิธิสื่อเพื่อสุขภาวะได้เลยนะครับก็จะเห็นกิจกรรมของมูลนิธิ
อืม
หรือจะเข้าทาง Google พิมพ์คำว่ามูลนิธิสื่อเพื่อสุขภาวะก็ได้ครับก็จะเห็นกิจกรรมต่างๆของคุณมาได้ครับครับ
อืม ค่ะ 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 แล้วถ้าหากว่าสื่อ
เรื่องของผม
ถ้าสนใจค่ะถ้าเขาสนใจที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทางมูลนิธิจัดขึ้นเนี่ยค่ะจะต้องทำยังไงคะ
ใช่ครับใช่ครับ คือเนื่องจากโดยมากเวลาเราจะจัดประชุมหรืออะไรเนี่ยโดยมากเราจะทำจดหมายทำ เรื่องเนี่ยไปถึงทางสื่อต่างๆแล้วถึงจะ
อืม ค่ะ
เข้ามาจากการคัดเลือกการส่งมาของหน่วยงานนั้นนะครับจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าสนใจจริงๆนะครับผมว่าก็ติดต่อมาที่มูลที่ได้ครับ
อืมค่ะ
ครับทางเพจก็ได้ครับ
อืม ค่ะหลังจากที่เขาติดตามฟังเรื่องราวในวันนี้แล้วอาจจะสนใจก็เข้าไปได้ตามที่บอกไว้มูลนิธิสื่อเพื่อสุขภาวะนะคะคือ
ครับ
search ใน Google ก็ได้ถ้าหากว่าไม่ทันได้จดหรืออะไรยังไงนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเช่นกันครับขอบคุณครับ
ก็ติดตามทาง JS100 Talk ได้ใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ